พีกระบูสวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อใบพลูค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวฤณดา วงศ์กาไสยอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหกค่ะ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้พี่ใบพลูจะมาเล่านิทานเรื่อง บ้านเรามีเงาประหลาดค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ในวันย้ายบ้านคุณพ่อกับคุณแม่พาพวกเราย้ายมาอยู่บ้านใหม่ คนที่ตื่นเต้นดีใจมากเป็นพิเศษก็เห็นจะเป็นผมกับน้องสาวนั่นเอง ว้าว บ้านใหม่ของเราน่าอยู่ชะมัดเลย อันนี้พ่อกับแม่ของของพวกเขาอ่ะพามาอยู่บ้านใหม่แล้วค่ะ เมื่อวานพวกเราช่วยกันขนของทั้งวันทั้งเหนื่อยทั้งเพลียไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่คลื่นคลื่นเสียงฟ้าร้องทำให้เราตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เห็นเงาประหลาดนั่นตัวใหญ่ดำดำทำตาวับวาวมีเล็บยาวๆเดินก้าวตรงมาน่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะน นอกเสียจากหรือกุ๊ก กัก กุ๊ก กัก น้องๆว่ามันเป็นอะไรคะพี่ว่ามันเป็นคนเล่นกับแมวนะคะ จึ๊บ เมียวเมียวเมียว โถเอ้ยที่แท้ก็เป็นพี่ชายของผมนั่นนั่นเองพี่ชายของผม หนักรักเจ้าเหมียวมากพี่บอกว่ามันจับหนูเก่งแต่ผมชอบเจ้าด่างมากกว่านะเพราะเจ้าด่างแสนรู้แล้วก็เฝ้าบ้านเก่งกว่าอีก แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นอีกตอนที่ผมกับน้องกำลังวาดรูปกันอยู่ทันใดนั้นก็มีเงาอะไรโผล่มาเงาดำปิดปีบาก มีปากกว้างๆมันแยกเขี้ยวกลางกำลังเดินมาน่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไร ซะอีกล่ะน นอกเสียจากหรือก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กน้องๆดูเหมือนไดโนเสาร์ไหมคะพี่ว่า มันน่าจะเป็นตัวแปลกๆนะ จึ๊บ โถเอ้ยที่แท้ก็เป็นคุณพ่อนั่นเองคุณพ่อของผมน่ะชอบต้นไม้มากบ้านเราร่มรื่นแล้วก็สดชื่นเพราะคุณพ่อปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลย น้องๆคะคุณพ่อ ของพ่อของ ของพวกเขาน่ะปลูกต้นไม้เป็นเต็มไปหมดเลยทำให้บ้านของพวกเขาสดชื่นมาก ถึงยังไม่ ถึงยังไงผมก็คิดบ้างว่า นี่ต้องมีใครอยู่นอกจากพวกเราแน่ๆคราวนี้ผมเห็นเงาตัวเบ้อเริ่มกำลังเขมือบอาหารอยู่ในครัวนะสิ เจ้าตัว เจ้าตัวดำมืดยื่นคออ้าปากเขี้ยวแหลมคมมากอ้าปากน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะนอกนอกเสียจากหรือ ฟู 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 น้องๆว่ามันเป็นอะไรเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย โถเอ้ยที่แท้ก็เป็นคุณแม่นั่นเองคุณแม่ของผมทำอาหารเก่งมากมากอาหารฝีมือคุณแม่อร่อยที่หนึ่งเลยคุณแม่กำลังเรียกผมไปกินข้าวแล้วล่ะ น้องๆคะอาหารฝีมือของคุณแม่ ของพวกเขาอ่ะเป็นที่หนึ่งเลย ผมพยายามบอกตัวเองเหมือนกันว่าไม่มีอะไรหรอกนะแต่ตอนนี้ผมกับน้องกำลังดูทีวีอยู่นะสิที่ใต้บันไดมีเงาโผล่มาอีกแล้วกุก กักเคร่งเคร่งตัวใหญ่เขี้ยวกลางกำลังอ้าปากฟันแหลมคมมากอ้าปากจ้องมองน่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะ นอกเสียจากหรือน้องๆมันเหมือนผีแกสเปอร์เลยไปดูว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นผีแกสเปอร์หรือเปล่า จึ๊บ เปลวเป็นกระปุกออมสินหมู อูดอูด โถเอ้ยที่แท้ก็เป็นพี่สาวของผม นั่นเองพี่สาวของผมน่ารักใจดีแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นจอมประหยัดที่สุดในบ้านเพราะเก็บสตางค์เก่งจนมีกระปุกออมสินใหญ่กว่าของทุกคนเลย โอ้ โอ้โห เก็บสตางค์ได้เยอะมากแสดงว่าเป็นคน คนที่เก็บ คนที่ คนที่ เป็นคนรวยที่สุดในบ้านหรือเปล่า ตอนนี้ผมจะเข้านอนคราวนี้เหตุการณ์น่ากลัวสุดๆเลยผมเห็นเงาประหลาดกำลังบุกเข้ามาในห้องนอนของเราโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เจ้าตัวดำปื๋อมีมือแกนไกล ตาวาวสูงใหญ่ เดินใกล้เข้ามาน่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะนอกเสียจากหรือ น้องๆทีนี้โอ้ยน่าจะเป็น ล็อบสเตอร์นะคะ จึ๊บ โถเป็นคุณแม่นี่นะ โถเอ้ยที่แท้ก็เป็นคุณแม่ นั่นเองคุณแม่เอาผ้าห่มผืนโตมาให้แล้วยังมีนิทานเล่มโปรดมาเล่าให้ผมกับน้องฟังต่างหากล่ะคืนนี้ช่างมีความสุขจริงๆตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเงาประหลาดที่ผมเห็นจริงๆแล้วเป็นเพราะผมกลัวแล้วคิดไปเองช่างเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าเข้าซะเลยนะตต่อไปนี้เวลาที่ผมเห็นเงาประหลาดผมจะตั้งสติแล้วดูให้ดี เสียก่อน เพราะความ จริงแล้วสิ่งที่ผมตกใจ ก็ไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดเลยผมไม่กลัวแล้วครับ จบแล้วค่ะน้องๆแต่น้องๆต้องตั้งสติก่อนว่ามันเป็นเสียงอะไรคะ วันนี้พี่ใบพลูไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบาย